สวัสดีค่ะ นัทอยู่ดีๆ ดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะ คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะว่า ฉันว่าตัวฉันเองก็อ่านหนังสือมาไม่ใช่น้อยนะ เทคคอร์สมาก็มาก ดูวิดีโอพัฒนาตัวเองมาก็เยอะ แต่ทำไมชีวิตของฉันถึงได้ไม่เห็นมันจะดีขึ้นบ้างเลย เคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะ ถ้าคุณไม่เคย นัทเคยค่ะ แต่ว่าความรู้สึกแบบนี้ของนัทอะมันจบลงแล้ว ตั้งแต่ตอนที่นัทได้ค้นพบอายุรเวท อายุรเวทเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับการเข้าใจธรรมชาติของตัวเราเองนะคะ คือการที่เราไปวิ่งเต้นเดินตามคำแนะนำดีๆจากกูรูท่านนั้น หรือว่าข้อคิดดีๆจากนักเขียนนักคิดชื่อดังท่านนี้เนี่ยมันก็ดีค่ะ แต่ว่านั่นนะคือการที่เราเอาจุดอ้างอิงไปไว้กับสิ่งภายนอก ในขณะที่อายุรเวทเนี่ยเขาจะสอนให้เราย้ายจุดอ้างอิงกลับมาไว้ที่ตัวเราข้างใน ให้เราเข้าใจรากของเรา ให้เราเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเราเอง พอนัทเข้าใจสิ่งนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการรื้อโครงสร้างของสิ่งที่เราแบบทำความเข้าใจเก็บสะสมมาตลอดชีวิตนะคะ ก็ต้องมาแบบจัดระเบียบความคิดความเข้าใจของเรากันแบบใหม่หมดเลย หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คือ มันคือจุดเริ่มต้นของนัทบนเส้นทางของการดูแลตัวเองค่ะ ไม่อีกแล้วกับการสะสมความรู้ ไม่อีกแล้วกับการจัดการตัวเองแล้วก็สนุกสนานในเชิงตรรกะแบบนั้น แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นการดูแลทุกภาคส่วนของชีวิต มาดูแลทั้งร่างกาย อารมณ์ สมอง แล้วก็จิตวิญญาณของเราค่ะ วันนี้นัทก็เลยตื่นเต้นมากๆที่จะมานำเสนอสิ่งนี้ให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะ แบบทดสอบประเภทของกายและจิตค่ะ วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะอายุรเวทก็จะแบ่งคนออกเป็นสามกลุ่มนะคะ ตาม mind-body type หรือก็คือประเภทของกายและจิต สามกลุ่มนั้นก็คือ วาตา พิตตา แล้วก็คาฟาค่ะ โดยที่เราทุกคนต่างก็มีวาตา พิตตา คาฟาอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะมีแต่ละอย่างนั้นอยู่ในสัดส่วนที่แตกต่างกันเป็นเท่าไหร่นะคะ พอเราเข้าใจ mind-body type ของเราสิ่งนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นรากฐานของเรานะคะ มันคือธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเรา และในขณะเดียวกัน มันก็จะทำหน้าที่เป็นเข็มทิศนำทางเราในวันที่เราเสียสมดุล ให้เดินกลับเข้าสู่สภาวะสมดุลตามธรรมชาติของเราเองค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเตรียมกระดาษกับปากกาเอาไว้ให้พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มต้นทำแบบทดสอบประเภทของกายและจิตกันเลยค่ะ หนึ่ง สไตล์การทำงานของคุณเป็นแบบไหน A ฉันเป็นคนทำงานไว ชอบทำหลายอย่างพร้อมกัน เวลาทำหลายโปรเจกต์พร้อมกัน แล้วต้องทำสลับไปสลับมานี่จะสนุกมาก ฉันเป็นคนรักอิสระ ตารางเวลาก็เลยจะหลวมๆยืดหยุ่นได้ B ฉันให้ความสำคัญเรื่องประสิทธิภาพในการทำงาน งานควรเกิดขึ้นอย่างเป็นขั้นตอน ลดการเคลื่อนไหวหรือกิจกรรมไม่จำเป็น ฉันทำงานได้ดีที่สุดเวลามีเป้าหมายชัดเจนและมีทีมงานสนับสนุน ความรู้สึกว่าเวลามีอยู่อย่างจำกัด เป็นตัวกระตุ้นให้ฉันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเวลาประชุมเราควรพูดคุยตรงประเด็น ไม่พูดเรื่อยเปื่อยให้เสียเวลา C ฉันเป็นคนทำงานช้า ก็ค่อยๆทำไป เป็นคนชอบทำงานซ้ำๆ ยิ่งฉันทำซ้ำมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำได้เก่งขึ้น ถนัดมากขึ้น ความสม่ำเสมอที่คนอื่นเขาว่ายากกัน เป็นเรื่องง่ายสำหรับฉัน และถ้าเลือกได้ ฉันชอบทำงานแบบตัวต่อตัวมากกว่าเจอคนเยอะๆ และฉันจะทำงานได้ดีถ้าอยู่คนเดียว หรือว่าอยู่ในออฟฟิศสงบสงบ สอง วิธีการตัดสินใจของคุณเป็นแบบไหน A ฉันไม่ค่อยเด็ดขาดเลยเวลาต้องตัดสินใจ เพราะฉันจะเห็นตัวเลือกและความเป็นไปได้เยอะมาก ยิ่งหาข้อมูลมากเท่าไหร่ก็ยิ่งตัดสินใจไม่ได้ เพราะฉันมักจะคิดมากเกินไป B หลักๆก็คือดูหลักการเหตุผล วิเคราะห์สถานการณ์กับตัวเลือก และให้ค่ากับประสิทธิภาพ ฉันจะประเมินข้อดีข้อเสียของตัวเลือกแต่ละวิธี รวบรวมข้อมูลและตัดสินใจได้เลยแบบเด็ดขาด C ฉันเป็นคนใช้เวลาถ้าต้องตัดสินใจ เพราะว่าฉันจะพิจารณาตัวเลือกแต่ละตัวให้ปรุโปร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันเป็นมนุษย์ละเอียด ดังนั้นก็เลยจะประเมินนานหน่อย และฉันค่อนข้างแคร์ผลกระทบที่มีต่อตัวเอง คนอื่นและสังคม เวลาตัดสินใจก็เลยจะเชื่อความรู้สึกลึกๆข้างในตัวเอง สาม เวลาไปเที่ยวคุณวางแผนการท่องเที่ยวยังไง A จะวางแผนแค่คร่าวๆก็พอ และฉันปรับตารางได้ตลอดนะ ถ้าเห็นอะไรน่าสนใจ บางทีฉันก็แค่ออกบ้านไปเลยโดยไม่วางแผน ไปรอดูข้างหน้าเอาว่ามีอะไรน่าดูน่าทำบ้าง ความรู้สึกเซอร์ไพรส์กับ sense ของการผจญภัยน่ะ มันสนุกแล้วก็ตื่นเต้นดีออก B ฉันเป็นพวกเตรียมตัวดีรายละเอียดเป๊ะ ฉันต้องมีตารางการเดินทาง ระบุเวลากิจกรรมสถานที่ให้ชัดเจน พอไปถึงก็แค่ทำตามแผนที่วางไว้ เวลาไปเที่ยว วันวันหนึ่งก็ต้องไปให้ได้อย่างน้อย สี่ห้า ที่ถึงจะคุ้มเงินเวลาแล้วก็ความพยายามที่เสียไป C ฉันชอบอะไรที่สบายใจและคาดเดาได้ ให้กลับไปเที่ยวเมืองเดิมที่เดิมซ้ำๆก็ได้ กินอาหารร้านเดิมเมนูเดิมก็ได้ เวลาไปเที่ยวแล้วมีเพื่อนหรือไกด์ทัวร์นำทางจะชอบมาก ฉันชอบเที่ยวแบบอ้อยอิ่ง บางทริปแค่ enjoy กับสิ่งที่มีในโรงแรม หรือว่าแค่เดินรอบๆโรงแรมก็พอใจได้เหมือนกัน สี่ เพื่อนของคุณจะโทรศัพท์หาคุณเมื่อไหร่ A เวลาเพื่อนต้องการคุยเล่น อยากฟังไอเดียเจ๋งๆ กิจกรรมสนุกๆ หรือวิธีแก้ไขปัญหาแบบแหวกแนว B เวลาเพื่อนต้องการวิธีแก้ไขปัญหาแบบชัดเจนตรงจุด ปฏิบัติตามได้จริงทันที C เวลาเพื่อนอยากคุยปัญหาส่วนตัว ต้องการที่พึ่งทางใจ วิธีจัดการอารมณ์และความสัมพันธ์ ห้า จุดแข็งของคุณแบบที่ไม่ต้องพยายามมากนักก็ทำได้เลย คือ A คิดนอกกรอบ คิดสร้างสรรค์ เรียนรู้ไว ปรับตัวง่าย มีความยืดหยุ่น นำเสนอเก่ง B มีวินัย มีระเบียบ มีสมาธิ มีภาวะผู้นำ นำทีมได้ มีเป้าหมาย และสร้างมันให้เกิดขึ้นตามที่ตั้งใจได้ C มั่นคง หนักแน่น สม่ำเสมอ ละเอียด เป็นผู้ฟังที่ดี เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นถึงเขาจะพยายามซ่อนความรู้สึกนั้นไว้ก็ตาม หก ข้อเสียที่เห็นชัดที่สุดของคุณคือ A เป็นคนไม่สม่ำเสมอ กระตือรือร้นเวลาทำอะไรใหม่ก็จริง แต่หมดความสนใจง่าย ถ้าเริ่มต้นทำอะไรก็มีโอกาสทำไม่เสร็จสูง หลับไม่สนิท นอนไม่หลับอยู่บ่อยๆ B ทำงานหนักไม่สามารถหยุดตัวเองได้ ร่างกายเจ็บป่วยสืบเนื่องจากการทำงานเกินตัว C เครื่องติดช้า กว่าจะเริ่มทำอะไรได้ต้องใช้เวลานาน ไม่มีแรงขับเคลื่อนในตัวเอง ผลัดวันประกันพรุ่ง เจ็ด เวลาเจออุปสรรคแล้วเครียด การตอบสนองของคุณเป็นยังไง A วิตกกังวล คิดมาก เห็น worst case scenario ลอยมาตลอดเวลา นอนไม่หลับ B หงุดหงิดงุนง่าน โกรธ โมโห เสียความรู้สึก ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เวลาเจอคนคิดเห็นไม่ตรงกัน C เสียใจ เศร้า พยายามเก็บความรู้สึก แต่ถ้าเจอปัญหาแก้ยากนัก ก็ถอนตัวเดินออกมาเลยดื้อๆ แปด นิสัยต่อไปนี้ ข้อใดทำยากที่สุดสำหรับคุณ A มีระเบียบในชีวิต มีกำหนดการชัดเจน วางแผนแล้วลงมือทำตาม ไม่วอกแวกเอาเวลางานไปเล่นมือถือ B รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน ไม่เสียดายเวลาตอนอยู่กับคนสำคัญ ไม่รู้สึกผิดกับเวลาที่ใช้ไปเพื่อฟื้นฟูดูแลร่างกายและจิตใจของตัวเอง C มีแรง มีพลัง มีไฟ มีแรงขับเคลื่อนในตัวเอง เพราะค่อนข้างจะนอนเยอะไป และตอนเช้าลุกตื่นจากที่นอนยากมาก เก้า นิสัยของคุณใกล้เคียงกับข้อใดมากที่สุด A พูดเร็ว คุยเก่ง อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย แค่เรื่องเล็กน้อยที่ประทับใจก็ซาบซึ้งจนมีน้ำตา บางทีเพื่อนก็ว่าเราอารมณ์อ่อนไหวและดราม่าจัง B เราจัดคนอื่นไว อยู่ที่ว่าจะเก็บสีหน้าอยู่หรือแสดงอาการออกมาเลย เป็นคนโกรธง่าย ไม่พอใจง่าย ทนกับข้อผิดพลาดไม่ค่อยได้ C ชิล นิ่ง เย็น อารมณ์ไม่สวิง ตลอดชีวิตแทบไม่เคยโวยวาย เป็นคนตัดใจทิ้งข้าวของไม่ลง ถึงจะรู้ทั้งรู้ว่ายังไงในอนาคตก็คงไม่ได้ใช้หรอก สิบ คุณจัดการเวลายังไง A ตารางเวลาหลวมๆปรับได้ ยืดหยุ่นได้ ไม่ชอบมีแผนตายตัวเป๊ะๆสักเท่าไหร่ มีอะไรก็ทำไปเหมาะกับเรามากกว่า แต่ละวันของเราก็เลยไม่เหมือนกัน B เป้าหมายมาก่อน แล้วก็แบ่งสิ่งที่ต้องทำออกมา เราคำนึงเรื่อง productivity วันเวลาของเราชัดเจนว่าเดือนนี้สัปดาห์นี้วันนี้ต้องทำอะไรบ้าง C เราสร้างกิจวัตรของตัวเองให้ออกมาเป็นระบบ ตารางเวลาของเราก็เลยหน้าตาเหมือนกันแทบจะทุกสัปดาห์ เพราะเราชอบทำอะไรซ้ำๆ ชีวิตเราก็เลยเรียบง่าย ถ้าคุณทำครบทุกข้อแล้วนะคะ ก็ได้เวลารวมคะแนนค่ะ A คือวาตา B คือพิตตา C คือคาฟาค่ะ ถ้าคุณเห็นคะแนนตรงช่องไหนที่พุ่งสูงโดดขึ้นมาเลย แสดงว่านั่นคือ mind-body type ของคุณค่ะ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจไปถ้าเห็นคะแนนเท่ากันหรือว่าใกล้เคียงกันนะคะ เพราะว่าเราสามารถมี mind-body type แบบผสมได้ค่ะ เนื่องจากว่านี่เป็นแค่แบบทดสอบสั้นๆ ง่ายๆ แค่ สิบ ข้อนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดกันเท่าไหร่ ดังนั้นมันก็จะทำให้คุณเห็นแค่ภาพคร่าวๆของ mind-body type ง่ายๆ เท่านั้น แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องเป็นตัวเราเองนี่แหละค่ะ ที่จะต้องคอยหมั่นสังเกตแล้วก็ทำความรู้จักตัวเองต่อไปนะคะจำไว้ว่าไม่ได้มี mind-body type ไหนที่ดีกว่าหรือว่าไม่ดีกว่าตัวไหนนะคะ ให้ยอมรับธรรมชาติในแบบของเรา แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นกันดีกว่าค่ะ ถ้าคุณอยากจะทำความรู้จักวาตาพิตตาคาฟาให้มากขึ้น หรือว่าดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเวลาที่เรามีวาตาพิตตาคาฟาเยอะเกินไปจนเสียสมดุล สามารถดูเพิ่มเติมได้จากคลิปวิดีโอที่ทำไปในตอนก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับท่านที่ดูคลิปในสัปดาห์ก่อนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็คงจะมีข้อสงสัยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดฉันมีอาการแบบคนเสียสมดุลชัดเจนมากเลย เราจะทำยังไงต่อดีล่ะเนี่ย เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาต่อกันค่ะ กับวิธีง่ายๆเพื่อเรียกคืนสมดุลมาสู่ชีวิตนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ เรามาดูสิ่งนี้กันก่อนดีกว่าว่า ผลการทำแบบทดสอบของทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะ ที่เดาๆกันไว้ในสัปดาห์ที่แล้ว คุณเดา mind-body type ของตัวเองถูกไหมคะ ตกลงคุณเป็นวาตา พิตตา คาฟา หรือว่าแบบผสมกันแน่ เขียน mind-body type ของคุณลงมาตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ นัทจะรออ่านอยู่ค่ะ ส่วนนัทเป็นคาฟาค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ live well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่าน สวัสดีค่ะ